สวัสดีครับพี่น้องโต้งเองครับมื้อนี้ผมก็อยู่ที่ถนนคนเดินริมมูลจังหวัดอุบลครับ ถนนคนเดินริมมูลก็อยู่ติดกับวัดสุปัฏครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาถ้าอยากให้อาหารปลาก็แวะซื้ออาหารปลาได้ครับนี่ครับ จุดซื้ออาหารปลาครับอยู่ในวัดครับเราเดินลงมาจาก จุดจอดรถของวัดนะครับก็ตรงลงไปเลยครับ พอเราซื้ออาหารปลาแล้วครับ นี่ครับจุดให้อาหารปลาครับ เราก็เดินลงมาตามบันไดนะครับ เดินก็ระวังนำครับ บรรยากาศยามแลงก็ดีแรงครับ บรรยากาศบ้านเฮาริมมูลครับ เหมาะมากครับพาแฟนพาครอบครัวมาเที่ยวครับ ให้อาหารปลาครับ ได้ทำบุญไปในตัวครับ ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆครับ สมบูรณ์แรงครับ ผมก็เคยมาแล้วครับเทื่อหนึ่งตั้งแต่สมัยฝึกงานพู้นครับ มื้อนี้ผมก็มากับหลานชายนะครับ มื้อนี้ผมมาเที่ยวก็เลยถือโอกาสแวะให้อาหารปลานำครับ ก็นานแล้วครับที่บ่ได้มาครับ นี่ครับมาถ่ายทางพี้ให้นะสร้างภาพก่อนครับสร้างภาพ บรรยากาศยามแลงครับหลังพระอาทิตย์ตกครับดีแรงครับ พู้นครับข้างหลังครับสวยงามครับ ปลาก็หลายครับ พอให้อาหารปลาแล้วก็อยากถ่ายรูปนะครับนี่มุมให้ถ่ายรูปหลายครับถ่ายแบบหล่อเลยครับในรูป ตัวจริงบ่หล่อครับ ในวิดีโอมันผีครับ เวลาเดินก็อย่าเล่นโทรศัพท์เด้อครับเป็นแบบอย่างบ่ดีครับ พอให้อาหารปลาเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปเดินถนนคนเดินครับ หาเบิ่งผู้สาวครับ หาเบิ่งของกินครับ อาหารตาหลายหลายครับ คนก็หลายครับ นี่ล่ะครับบรรยากาศยามแลงครับลมเย็นวีวีครับ ถนนคนเดินริมมูลจังหวัดอุบลก็มี3มื้อนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวครับ เหมาะมากครับพาครอบครัวมากินข้าวแลงครับ นี่ล่ะครับบรรยากาศตอนแลงครับพ่อค้าแม่ค้าหลายแรงครับน้องๆนักศึกษาก็หลายครับ นี่ครับนักศึกษาจากอาชีวะครับเพิ่นมาร้องเพลงเปิดรับบริจาคครับผมก็ช่วยบริจาคไป20บาทครับบ่มีเงินครับช่วยส่ำนั้นล่ะครับนี่ครับร้านอาหารครับของกินมีให้เราเลือกหลากหลายมากครับ หลายครับผู้สาวขายก็งามครับ นี่ครับถ่ายเอาผู้สาวแหน่นะครับ ของกินหลายแรงครับ มีให้เลือกทุกอย่างครับของกิน น้ำก็มีครับน้ำส้มครับน้ำเปล่าก็มีครับของหวานก็หลายครับถนนคนเดินริมมูล ยาวแรงครับเดินบ่สุดดอกครับพ่อค้าหลายแรงครับเดินจนเมื่อยพู้นล่ะครับ พอเดินไปเดินมาก็เริ่มหิวแล้วครับ ก็แนมหาของกินแล้วครับทีนี้ ว่าสิพากันกินหยังครับ นี่ครับโอ้บาร์บีคิวก็มีเด้อครับ ครับไข่นกกระทาก็มีครับ เนี่ยครับ เห็นของกินแล้วครับ บักดำว่าอยากกินกะเพรา กะเพราหยังล่ะ เอากะเพราหมูเพิ่นว่า กะเพราหมูไข่ดาวครับ บักดำอยากกินกะเพราหมูครับ ส่วนผมก็มาซื้อลูกชิ้นครับ อยากลองเบิ่งว่าลูกชิ้นเพิ่นน้ำจิ้มสิแซ่บบ่ จุดประสงค์ที่มามื้อนี้ก็มาหาที่ขายของล่ะครับ อยากหาที่ขายของตามถนนคนเดินครับ เพราะว่าคนจั่งหลายครับ พอซื้อของกินเสร็จแล้ว เราก็เดินไปริมมูลครับ เพิ่นก็สิมีจุดให้ทุกคนนะครับ ให้เลือกเลยครับ ตรงไหนว่างเราก็นั่งเลยครับ นี่แหละครับ จุดนั่งกินอาหารครับ ริมมูลครับ นี่แหละครับ เหมาะมากครับ พาครอบครัวมานั่งกินข้าวตอนแลงครับ นี่แหละครับ ไฮไลท์ของถนนคนเดินริมมูลครับ กินไปนำ ชมบรรยากาศไปนำครับ ตอนแลงครับ บอกว่าได้ฟีลสุดๆ ครับ เหมาะแฮงครับ เป็นวันพักผ่อนนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผมจนจบครับ บรรยากาศถนนคนเดินตอนแลงครับ